อย่าไป Good morning อย่างเป็นทางการนะคะ ก็บี่บีตื่นมาก็จะกินน้ำแก้วใหญ่อย่างเงี้ยก่อน 1 แก้ว สำหรับ vlog วันนี้ก็จะเป็น vlog what I eat in a day กินอะไรให้ผิวดีฉบับเรียวๆนะคะ ก็ต้องขอเมาส์ก่อนว่าตอนที่ฉีดวัคซีนมาก็คือจะเป็นผื่นเยอะมาก ซึ่งอันนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว แล้วก็ย้ายคอนโดมาก็คือเผชิญกับฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยกลายเป็นแบบผิวแพ้แล้วก็เป็นสิวหน้าก็จะแบบพังๆไปช่วงหนึ่ง กู้ผิวคืนมาแล้วก็เลยอยากมาแชร์ใน vlog นี้ว่าเฮ้ยกินอะไรต่างๆนะคะ พออายุเราเยอะขึ้นอะแบบทาครีมอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่หรอกทุกคนวีก็เลยต้องกินคอลลาเจนเสริมเข้าไปนะคะ ตัวที่เราเลือกมากินคืออันนี้ ตัวนี้คือ vidacollagen Q10 นะคะ ก็คือเพิ่มทั้งคอลลาเจนแล้วก็วิตามินให้กับผิว สำหรับผิวเราช่วงที่ผ่านมาที่เจ๊งมากก็จะกิน 2 เม็ดตอนเช้า แล้วก็ 2 เม็ดก่อนนอน ใครผิวไม่ได้พังมากก็กินแค่ 2 เม็ดก่อนนอนก็พอค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเม็ดก็สะดวกดีคือมันไม่มีน้ำตาลด้วยใครที่ทำ AF อยู่ก็กินได้ ตัวนี้ทุกคนมันจะช่วยเรื่องให้ผิวแบบดูเรียบเนียน ดูแบบว่าชุ่มชื้นขึ้น ดูเปล่งปลั่งขึ้น เพราะว่ามันเข้าไปเสริมคอลลาเจนที่ใต้ผิวเราทำให้มันตึงขึ้นด้วยอะทุกคน คือพอเราแบบอายุมาเท่านี้แล้วแบบ 30 บวกแล้วอะทุกคนคือเซลล์ผิวต่างๆมันก็เสื่อมโทรมลงไป แล้วที่บี่บี๊สังเกตมากๆคือพออายุเยอะขึ้นอะผิวมันจะแห้งแล้วก็แบบเหมือนดูดครีมดูดอะไรแบบแห้งเร็วกว่าตอนเด็กๆอะทุกคนคือมันไม่ไหวแล้วกับครีมนะมันก็คือต้องกินเติมเข้าไป บี่บี๊เลือกตัวนี้เพราะว่าเห็นคนรีวิวเยอะแล้วก็มีเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ราคาก็ค่อนข้างโอเคนะ กินไปยาวๆได้คืออย่างซองไซส์เนี้ยจะมีทั้งหมด 12 เม็ดก็คือ 99 บาท ทุกคนซื้อได้เลยที่เซเว่น เวลาจะกินพวกอะไรแบบเนี้ยลองอันเล็กๆก่อนว่าเราแบบโอเคไหมอะไรเงี้ย แล้วตอนเนี้ยบี่บี๊ก็คือโอเคใช่ปะเลยย้ายมากินเป็นซองใหญ่ อันนี้ก็คือจะถูกกว่าแบบมีนิดนึงนะทุกคน ซองใหญ่ไซส์เนี้ยจะซื้อได้ที่บูธแล้วก็มันจะมีอีกไซส์หนึ่งที่เคยเห็นก็คือเป็นไซส์ 36 เม็ดอันนั้นซื้อได้ที่วัตสัน ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นแบบ best seller ของวัตสัน ก็คืออันดับหนึ่งไปเลยจ้าทุกคนไปลองดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงมอยเจอไรเซอร์นิดหน่อย จะใช้น้อยๆ อันเนี้ยก็คือใช้จิ๊ดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยิ้มเกินแล้วแต่งหน้าไม่ติดนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ทาเลยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวอะผิวมันแห้งมาก เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เขาแบบซึมลงผิวแบบหนึ่ง ไปทำผมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาแต่งหน้ากัน ผมด้านในเราจะม้วนออกชิง ผมเสร็จแล้วนะคะ บี่บีจะชอบใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Laneige นะ เพราะว่าเขามีกันแดด คือที่คอนโดตอนเช้าแดดแรงมาก แต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้หิวนิดนึง ก็เลยกำลังจะกินผลไม้ฉบับคนขี้เกียจนะคะ เราเป็นคนขยันทำกับข้าว แต่เราขี้เกียจปอกผลไม้ เราก็เลยซื้อแบบนี้มา เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราขี้เกียจปอกเราจะไม่กินใช่ป่ะ แต่เราก็รู้ว่ามันดี เพราะฉะนั้นก็แก้ปัญหาแบบคนขี้เกียจซื้อแบบปอกเสร็จมา สดชื่น บี่บีเป็นคนไม่กินข้าวก่อน 11 โมง ส่วนมากจะกินแบบหลัง 11 โมงไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือหิวมาก ก็เลยกินพวกนี้ไปก่อน เหตุผลที่ไม่กินข้าวก่อน 11 โมง เพราะว่ามันจะง่วงอะทุกคน ไม่รู้เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตหรือว่าอะไรที่มันเข้าไปเยอะไป แล้วพอง่วงเราจะทำงานไม่ได้ไปเลย ง่วงไปทั้งวันอะไรเงี้ย เอาอันนี้รองท้องก่อน ชื่นใจ อ๋อ แล้วข้อดีของผลไม้ mix แบบเนี้ย บางทีเราอยากอยู่ เอ้ย เราอยู่คนเดียวใช่ป่ะ แล้วเราอยากกินหลายๆอย่าง แต่ว่าเวลาเราจะไปซื้อสตรอเบอรี่แยกแบบ 3 ลูกเนี่ย เขาก็ไม่ขายอะทุกคน แต่อันเนี้ยก็คือมีครบเลย มีแบบกีวี มีองุ่น มีแอปเปิ้ล มีอันนี้น่าจะลูกแพร อันนี้ซื้อที่กูเม่นะ โอเคเลย แล้วแบบกล่องหนึ่งมัน 89 บาท บี่บีก็แบ่งกินได้แบบหลายครั้งอะไรเงี้ย รองท้องอะไรเงี้ย ไม่ให้ไปกินอะไรที่มันแบบไม่ควรกินทุกคน เหนื่อยสลบเมื่อกี้ไปถ่ายทั้งกระเป๋าแล้วก็ถ่ายแบบที่เป็นวิดีโอแขนใหญ่ขาใหญ่ใส่อะไรดีก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวมื้อที่1ของวันกินแหละ ก็เลทไปนิดนึงปกติกิน 11 โมง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วไป น้ำแก้วที่ 3 ของวันนี้ก็คือกินไปแล้วเพราะเมื่อกี้หิวน้ำมากเพราะพูดมากในวิดีโอนะ ฝนจะตกแล้วทุกคน Panini chicken Caesar แล้วก็อันนี้สลัดนะคะ กับน้ำสลัดอันนี้ก็ไม่รู้ว่าซื้อจากไหน พอดีเพื่อนแม่เอามาให้คืออร่อยมาก อร่อยตะลึง แล้วก็อีกอันที่บี่บีชอบกินคือน้องคนนี้ก็ใส่อย่าเยอะไป เพราะว่ามันโซเดียมสูงแล้วก็มีไขมันนะ หิวจะเป็นลมแล้ว เดี๋ยวเรากินข้าวเลยดีกว่า Happy.
오케이. 아니.
PD 존경한다고.
อย่าไป อันนี้คือไอติมที่กินแล้วฟินมากรสชายหูดไมโลนะ เขาจะให้ตัวกรอบๆมาด้วย นี่คือถ้าไม่เบรกแฟนกับน้องไว้ก็คือจะโดนแย่งกินหมดจ้า <laughs> นี่ก็คืออร่อยเวอร์กรอบๆมันก็รู้สึกว่าเข้มข้นแล้วก็ บี่บี๊เป็นคนชอบกินไอติมมาก แล้วก็เวลากินเนี่ยไม่ชอบกินรสเดียว เพราะว่าเป็นคนแบบชอบความหลากหลายขี้เบื่อ อันนี้จะเป็นอีกรสหนึ่งก็คือ salted caramel biscuit ก็อร่อยดี แต่ว่าคาราเมลมันจะติดแบบมีความแบบขมๆนิดนึงทุกคน แล้วมันก็จะมีแบบเนี่ย texture ที่เป็นอย่างเงี้ยทุกคน เหมือนมีตัวบิสกิตอยู่ในนี้ด้วย เวลากินของหวานเราจะกินประมาณแบบ 3-5 คำ พอหายอยาก แล้วก็ปิดเลี่ยนด้วยอันนี้เป็น Summer Bowl ทิงๆ เป็นรสราสเบอร์รี่เสาวรสนะคะ ก็อร่อยดี ทุกคนเราใช้ช้อนแบบว่าไม่ค่อยถูกสุขลักษณะนะ แต่ว่าส่วนมากก็คือกินคนเดียวจาก3ถ้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นก็อย่าว่ากันนะ อันนี้คือสดชื่นมาก fresh มาก กินแล้วเหมือนแบบ อยู่ในทุ่งหญ้าที่มีลมพัดแล้วก็เห็นดอกทิวลิป หนูว่าจะเป็นแบบอยู่ที่ทะเลไหม ทะเลแล้วก็มีคนเอาค็อกเทลมาเสิร์ฟ แล้วสรุปกินเกิน5คำแล้วอะ <laughs> แต่อันนี้อร่อยมากเลยอะ ใครที่อยากกินไอติมไม่อ้วนเกินไป อันนี้ recommend แต่ว่า2รสแรกมันจะนมๆก็คืออ้วน อ้วนกว่าอันนี้ มีแรงทำงานต่อแล้วจ้า น้ำแก้วที่4หรือ5ไม่รู้ <laughs> หอมสดชื่น อันนี้บี่บี๊ไปเก็บใบมิ้นท์มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำชาใบมิ้นท์ใส่น้ำผึ้งมะนาวกัน เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมาก งานเยอะมาก จนเมื่อกี้ไม่มีเวลาถ่ายแล้วก็มีคนมาส่งโต๊ะด้วย เย็นนี้จะกินผัดเนื้อ <laughs> เยอะเกิน นี่เป็นเมนูที่ชอบทำนะคะ ก็คือเนื้อผัดเทริยากิใส่พริกใส่กระเทียมใส่เห็ดเยอะๆ แล้วก็มีพยายามแอดผักเข้าไปทุกมื้อ ให้เรากินผักเยอะๆด้วย สดชื่น อร่อย ข้าวที่เหลือกับเนื้อที่เหลือเดี๋ยวบี่บี๊จะเก็บไว้กินมื้อต่อไปจ้า ก็เดี๋ยวต้องมาล้างจาน นี่คือ skincare ที่บี่บี๊ใช้อยู่นะ ก็คือ2ตัวเนี้ย จะใช้แบบหลักๆเลย วันนี้อยากจะมาลองอันนี้ อันนี้จะเป็น eye cream และอันนี้ก็จะเป็น essential oil บี่บี๊เป็นคนปากแห้งมากนะทาอันนี้เรียบร้อยแล้วใครอยากให้รีวิวเกี่ยวกับลิปต่างๆ ก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวมาจัดแยกอีกที ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทาแล้วกลิ่นดีมาก packaging ดีมาก แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเติมน้ำให้ผิวอะทุกคน ตอนเช้าจะรู้สึกว่าฟู ผิวแห้งมากอะทุกคน พออายุเยอะขึ้นอะคือรู้สึกว่า ผิวมันดูดครีมแบบ ดูดแบบ <sniffs> เข้าไปเลยอะ <laughs> คือแบบทาแป๊บเดียวเอาหน้าแห้งอีกละ เราจะนวดรีดแบบของเสียออก ประมาณนี้ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ คือบางคนเขาจะใช้ตัวหินใช่ปะไม่มีก็ใช้ ร่างกายของเราเยียวยาร่างกายของเรานะ ใช้นิ้ว ถึงตัวจะบวม แต่ว่าหน้าเราก็ไม่อยากบวมมาก เย้ อันนี้คืออยากลอง packaging น่ารักมากอะทุกคน คือบี่บี๊ซื้อมาพร้อมๆกันหลายๆอันนะ แต่ว่า รู้สึกว่าครีมเรามันไม่ค่อยจะหมดก็เลยแบบค่อยๆไป น่ารักมาก อันนี้เป็น essential oil ทาลงไปได้เลย ไม่เคยใช้ essential oil อะเฮ้ยหนึบมาก ผิวต้องดี ผิวต้องดี เขากลิ่นเดียวกันเลย แต่ว่าตัวเนี้ยจะกลิ่นแรงกว่า อันนี้จะมีความแบบเด้งดึงน้อยกว่า มีความเป็น oil นะคะ จะบอกว่าชอบแพ็กเกจมาก ไม่มีสปอนใดทั้งสิ้น เสียตังค์เอง <laughs> ซื้อเอง อันนี้เป็น eye cream <gasps> เขามีอันนี้มาให้ด้วย ที่ตัก น่ารัก โว้วโว้วเฮ้ยเนื้อแน่นมากทุกคน เฮ้ย หนืดสุด หน้าก็คือ moist มากนะคะ ผมติดหน้าเลย เฮ้ยฟินอะอันนี้คือรู้สึกชุ่มชื้น สุด <sighs> สบายใจวันนี้ได้ดูแลตัวเอง ทุกคนแพ็กเกจมันคือดีมากอะแบบ หลงรักคือตั้งโชว์ได้เลย ก่อนนอนกิน vidacollagen Q10 อีก 2 เม็ดนะทุกคน อันเนี้ยที่ชอบเพราะว่ามันมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ซึ่งโมเลกุลมันเล็กมากดีกับผิว แล้วก็มันมีโคเอนไซม์ Q10 จากญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ถึงเราจะเป็นคนกินแบบผักผลไม้ค่อนข้างเยอะนะ แต่อันเนี้ยเขาก็จะมีแบบสารสกัดจากผักผลไม้ต่างๆ อีก 14 ชนิด ก็จะมีแบบมะเขือเทศ เปลือกสน ทับทิม อะไรประมาณเนี้ย เท่าที่บี่บี๊จำได้ แล้วก็ข้อดีก็คือมันมีซิงค์ซึ่งมันช่วยเรื่องแบบสิวต่างๆ ก็คือมันจะดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะอ๋อแล้วก็มันมีวิตามิน E กับวิตามิน C ด้วย ซึ่งวิตามิน C อ่ะเป็นอะไรที่หลายคนที่สนใจเรื่องผิวจะรู้ว่ามันจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสอะไรเงี้ย ก็คือได้ทั้งทาแล้วก็ได้ทั้งกินนะคะ 2 เม็ด2 เม็ด เรียบร้อย อ้อเมาเรื่องคอลลาเจนอีกนิดนึง คือคอลลาเจนอะส่วนตัวบี่บี๊ชอบคอลลาเจนที่มาจากพืชมากกว่าคอลลาเจนที่มาจากสัตว์นะ เพราะว่าเคยไปอ่านพวกงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบคอลลาเจนที่มาจากสัตว์อะมันจะพบพวกสารตกค้างอะไรได้มากกว่า เพราะว่าส่วนมากเขาจะไปสกัดมาจากพวกแบบสัตว์ที่มีเปลือกแข็งแบบกุ้งปูหรืออะไรอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแบบเอออันนี้พอมันเป็นจากพืชแล้วมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่ามันมีพวกสารสกัดพืชผักผลไม้อะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยคิดว่าโอเค อันนี้กินแล้วสบายใจกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปอ่านหนังสือให้มันไม่ต้องแบบว่าไปยุ่งกับโซเชียลมีเดียเยอะ เดี๋ยวเปรียบเทียบตัวเองแล้วเครียดเนาะ Good night ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย